ขึ้นชื่อว่าระเบิด เราต่างรู้ดีกันว่าเป็นอาวุธที่ร้ายแรงและมีพลังการทำลายล้างสูง มันพร้อมที่จะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆอย่างไม่ปราณี ถ้าหากเลือกได้ ใครเล่าจะอยากเข้าไปใกล้ แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์วางระเบิดสะเทือนขวัญพี่น้องชาวไทยในทุกๆครั้ง เราจะเห็นได้ว่ามีหน่วยงานหนึ่งที่ต้องเดินเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวทันทีอย่างไม่รอรีและไม่เกรงกลัวอันตรายที่เกิดขึ้น ซึ่งหลายคนอาจสงสัยว่าพวกเขามีหน้าที่ทำอะไรและเขาเป็นใคร พวกเขาถึงได้กล้าที่จะเสี่ยงเพื่อพวกเรา หน่วยเก็บกู้และตรวจสอบวัตถุระเบิดหรือ EOD สังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นี่คือชื่อของพวกเขา หน้าที่หลักของพวกเขาคือเข้าพื้นที่ตรวจสอบเก็บกู้ หรือทำลายวัตถุต้องสงสัยว่าเป็นวัตถุระเบิดทุกครั้งที่เกิดเหตุขึ้น แต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่ากว่าจะมาทำหน้าที่ตรงนี้ได้ พวกเขาต้องผ่านอะไรกันมาบ้าง เพราะหน้าที่นี้ไม่ใช่ใครก็ทำได้ เพราะนอกจากความกล้าและความเสียสละที่พวกเขามีอยู่ในสายเลือดอยู่แล้ว พวกเขายังต้องผ่านการอบรมจากกรมสรรพาวุธเป็นระยะเวลา สาม เดือน และไปเรียนที่สหรัฐอเมริกาอีกหนึ่งเดือน เพื่อที่พวกเขาต้องเรียนรู้ที่จะตรวจสอบจำแนกประเภทของระเบิด รวมถึงการจะปลดชนวนระเบิดอีกด้วย และด้วยการมีผู้นำที่ดี เข้มแข็ง มั่นคง มีการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยว ผลึกกำลังกับการปฏิบัติหน้าที่ที่เรียกว่าทีม ภารกิจที่พวกเขารับผิดชอบในการเก็บกู้ตรวจสอบก็มักจะผ่านไปได้ด้วยดี เมื่อมีการรับแจ้งแต่ยังไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้น พร้อมกับการที่ทุกคนเข้ามาอยู่จุดนี้ล้วนมีที่มาด้วยใจเสียสละ
เดิมก็รับราชการเป็นทหารอากาศนะครับเหล่าสรรวุฒินะครับก็โอนมาเป็นข้าราชการตำรวจเนี่ยนะครับครั้งแรกเมื่อปีพศสองห้าสามเจ็ด แต่ตอนเป็นทหารอากาศปีประมาณพศสองห้าสองแปด อยู่ทหารอากาศก็ประมาณเก้าปีนะครับก็ โอนมาเป็นตำรวจมาเป็นตำแหน่งรองสารวัตรกลุ่มงานเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับ แล้วก็อยู่หน่วยกู้ระเบิดเนี่ยนะครับก็ตลอดเวลาแล้วก็เติบโตในสายงานนี้นะครับ ก็ตั้งแต่ปีพศสองห้าสามเจ็ดก็ประมาณยี่สิบกว่าปีนะครับอยู่ที่นี่นะครับเนื่องจากว่าตอนเป็นทหารเนี่ยได้เลือกเรียนเหล่าสรรวุฒินะครับซึ่งศึกษาด้าน อาวุธยุทโธปกรณ์ของเหล่าทัพอยู่แล้วนะครับ และประกอบกับก็ตอนนั้นก็เป็น อยู่ในโรงเรียนจ่าอากาศนะครับก็เป็นครูฝึก ทีนี้ก็อยากจะมาอยู่ในเชิงปฏิบัติดูบ้างนะครับก็เห็นว่าทางตำรวจขาดแคลนนะครับก็สมัครใจมาอยู่ที่หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดซึ่งมันเป็นงานที่ปฏิบัติ แล้วก็ได้ปฏิบัติสมจริงนะครับก็แรกๆเนี่ย ก็คือเวลามาอยู่หน่วยนี้นะครับมันก็จะเป็นเรื่องของการที่เป็นผู้ช่วยไปก่อนนะครับ จนเรามั่นใจเราก็จะเป็นหมายเลขหนึ่งที่เราจะต้องเข้าไปหาระเบิด ตอนที่ผมเข้าไปทีแรกเนี่ยนะครับก็รู้สึกหวาดกลัวแล้วก็กลัวด้วย แต่การที่ว่าเราได้ทำงานแล้วก็ได้ศึกษาขั้นตอนอย่างละเอียด แล้วก็เข้าใจวิธีปฏิบัติการเข้าการออกการเข้าไปทำงานเนี่ยแล้วก็ศึกษาตัวระเบิดอย่างดีแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เรามั่นใจตรงนี้แล้วก็สามารถเก็บกู้ได้อย่างปลอดภัยมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
ในการที่เป็นตำรวจเนี่ยคือรู้สึกว่า มันได้ทำงานอะไรที่ว่ามันหลายอย่างอ่ะมัน ได้สัมผัสประชาชนคือได้ได้ได้ ได้ทำงานเพื่อประชาชนจริงๆอ่ะ ก็เลยอยากมาทำถามว่าอย่างกลุ่มงานเก็บกู้เนี่ย มันก็เป็นอีกหน้าที่หนึ่งแต่ซึ่งว่า ในงานเก็บกู้เนี่ยมันจะน้อยคน นะครับน้อยคนที่ทุกคนจะไปใฝ่ฝันใฝ่ฝันที่จะ มาเป็นนักเก็บกู้เพราะว่าการที่คนเราที่มาอยู่เก็บกู้เนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่า มันอันตราย นะครับคือ มันหมายถึง สูญเสีย ร่างกาย สูญเสียชีวิต แล้วก็รวมไปถึงอาจจะสูญเสียครอบครัว ด้วยแต่ว่าในการที่เรามาอยู่เนี่ย เรามีความรู้สึกว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ว่า หาคนยากที่จะ ทำ ตรงนี้เพราะว่าประชาชน มันเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดประชาชนก็ต้องรอคอยและมีความหวังที่สุดเพราะนั้นเราก็เลยตัดสินใจว่าเรา จะมาทำตรงนี้ ในสิ่งที่ยากที่สุดเพื่อให้ประชาชนปลอดภัยที่สุด
เคยอยู่เคยเป็นตำรวจมา หลายหน่วยแล้วครับเคยอยู่เป็นตำรวจสันติบาล เคยเป็นตำรวจปคมมาแต่ทีนี้ทำงานไปมันมันไม่ตรงกับใจเราอะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนบทบาทดูว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไรก็มาอยู่ที่นี่ครับผม มีความรู้สึกว่าทำงานมันมีเกียรติมีศักดิ์ศรีครับตอนที่ ผมไปอยู่ หลายๆหน่วยมาแล้วก็มัน รู้สึกว่ามันมัน ยังไม่ตรงใจอะครับตอนนี้ก็คือค้นพบ สิ่งที่ตัวเอง ค้นหามานานครับแต่ตอนนี้มามาเจอ สิ่งที่เราโดนใจครับก็คือมาอยู่ที่นี่ครับรู้สึกรู้สึกดีครับผมรู้สึก มีเกียรติที่ได้มาอยู่ตรงนี้ครับ
การที่พวกเขาตัดสินใจเลือกก้าวเข้ามาสู่หน่วยงานนี้ ก็เปรียบเสมือนว่าพวกเขาเอาขาข้างหนึ่งยื่นเข้าไปในสวรรค์ แบ่งตรงกลางระหว่างความเป็นและความตาย ซึ่งมีทั้งคนที่เข้ามาใหม่ และคนที่ไม่ยอมเปลี่ยนใจจะไปจากจุดนี้
มันมันมันเหนื่อยแต่ว่าเราก็มันผ่อนคลายครับหายเหนื่อยเมื่อเราทำงานเสร็จแล้วงานผ่านลุล่วงไปด้วยดีครับก็คืออาชีพตำรวจเนี่ยเป็นอาชีพที่ผมใฝ่ฝันมาไม่ได้คิดจะเลียนแบบหรือว่าตามแบบใครที่เห็นก็เป็นตำรวจและอยากเป็นนะครับเป็นอาชีพที่ผมชอบมานานครับตั้งแต่เล็กแล้วก็พยายามศึกษาเล่าเรียนแล้วก็จนมาสอบได้ก็เป็นตำรวจได้แค่นี้ก็โอเคแล้วครับถือว่าเป็นกำไรชีวิตของผมแล้วครับขอตั้งมั่นว่าจะขอปฏิบัติ หน้าที่ ให้ดีที่สุดเพื่อประชาชนนะครับ
แม้ว่าดาบตำรวจพงศกรพระมณีเพิ่งจะเข้ามารับบทบาทในการทำหน้าที่ผู้ปฏิบัติการเก็บกู้และตรวจสอบวัตถุต้องสงสัยอย่างเป็นทางการได้ในเวลา หนึ่งถึงสอง ปี แต่เขาก็มีความมุ่งมั่นและพร้อมเสมอที่จะปฏิบัติภารกิจให้ออกมาดีที่สุด แม้รู้อยู่ว่าทุกย่างก้าวจากนี้ต้องก้าวต่อไปในหน่วย EOD มีความเป็นความตายเป็นเดิมพันชีวิต ด้วยความที่เป็นหน่วยเก็บกู้ มีชีวิตที่แขวนอยู่บนเส้นด้ายบางๆแล้ว การปฏิบัติภารกิจในบางครั้งก็ไม่ราบรื่น ราบเรียบ และผ่านไปได้ด้วยดีเสมอทุกครั้งค่ะ เพราะทุกคนที่ต้องเก็บกู้ ตรวจสอบ และทำลาย ทำหน้าที่ระวังภัย หรือจะสู้ผู้มุ่งก่อการร้ายที่คอยทำลายได้ หลากหลายครั้งอาจทำให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ประสบการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็จะเป็นบทเรียนให้พวกเขาก้าวเดินต่อไปอย่างเข้มแข็งค่ะ